ฉันท้องแต่ไม่รู้ว่าพ่อเด็กคือใคร ลอตเตอรี่ของใครวะ
9 1 6 โหโถยกูไม่ถูกหวยอีกแล้ว
916เฮ้ยงั้นเราก็ถูกหวยดิเย้ รวยแล้วเว้ย
ผมเป็นพ่อของเด็กในท้องคุณ
เฮ้ย มึงอย่ามั่วนะ คืนนั้นนะกูพานิวกลับห้อง กูเนี่ยแหละเป็นพ่อของเด็กอะ
มึงเห็นว่านิวถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ปะล่ะ มึงเลยเข้าหานิวอะ
ว่ามึงต่างหากปะวะ ได้ข่าวว่า มึงติดหนี้นอกระบบไม่ใช่เหรอ
มึงรู้ได้ไง บริษัทมึงก็เจ๊งนี่
โอ๊ยพอ ฉันจะรอให้ลูกของฉันคลอดออกมาก่อนแล้วค่อยตรวจ DNA
ไม่ได้
แล้วพวกนายจะให้ฉันเชื่อได้ยังไงล่ะว่าใครคือพ่อของเด็กในเมื่อคืนนั้นก็ไม่มีใครจำอะไรได้
ก็คืนนั้นฉัน เดินดีๆสิเดี๋ยวก็ล้มลงไปหรอก
แล้วเน็ตจะไม่ดูแลเขาหรอ
ดูแลสิครับเนทรักนิวนะ
งั้น ถ้าเน็ตรักนิว คืนนี้เรามามี something กันนะ
แต่ว่าเนทยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะ มันจะดีเหรอ
ช่างมันเถอะ เขาไม่สน สรุปแล้ว ฉันเป็นคุณลูกเธอเองเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะไม่รู้ว่าเธออดอยากปากแห้งมาจากไหน
มึงเล่าไม่หมดอ่ะ มึงอย่ามาเล่นลิ้นนะเว้ย ทำไมมึงไม่เล่าด้วยอ่ะ ว่าวันนั้นน่ะ ก็มีกูอยู่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอเน็ต วันนั้นมีแฟรงค์อยู่ด้วยเหรอ
มันไม่จริงนะนิวมันโกหก
ผมพูดเรื่องจริงนะ วันนั้นคุณจูบผมอ่ะ จนลิปสติกเนี่ยเต็มเสื้อไปหมดเลยอ่ะ
คุณมีหลักฐานปะล่ะ
นี่ไง ปากกระจับทรงมาสด้าแบบคุณเลย
ดูจากรูปปากแล้ว เป็นปากฉันจริงๆด้วย
เฮ้ย ทำไมคุณเชื่อมันง่ายจังอะ
มา เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เฮ้ย มึงจะทำอะไรนิวอ่ะ มึงออกห่างจากนิวเดี๋ยวนี้นะเว้ย กูเป็นแฟนนิว
ฮะ นายเป็นแฟนฉันเหรอ
ไม่จริงอะนิวบอกว่านิวไม่มีแฟน
มันจะไม่จริงได้ไงวะ กูกับนิวเนี่ยคบกันมา4 เดือนแล้ว
อ้าวเหรอ นี่นายเป็นแฟนฉันจริงๆเหรอ
สติดินิวสติ เวลานิวดื่มทีไรนะ นิวชอบลืมเรื่องของเราตลอดเลยอะบอกแล้วใช่ไหมอะว่าอย่าดื่มอะ
นี่เธอโกหกเราเหรอนิวเธอเป็นแฟนแฟรงค์นี่
คือฉัน
ตัวจริงอะ ยังไงเขาก็คือตัวจริงป่าวะ
เออกูไปก็ได้ งั้นมึงสองคนเนี่ยก็อยู่กันไปเลย
เธอเดินดีๆนะ เดี๋ยวลูกตก
นั่นมันเอาไว้ใช้กับช้างไอ้บ้า <laughs> นี่ทางเข้าบ้านนิวนะ
ฮะ ถึงแล้วเหรอ ทำไม มันสลัมแบบเนี้ยเธอ นี่ บ้านเธอจริงเหรอ
เอาก็บ้านนิวไง แล้วมาว่าบ้านนิวทำไมเนี่ย
ไหนว่าถูกหวยไม่ใช่เหรอ ถูกหวยก็ต้องซื้อบ้านหรูๆหลังโตๆอยู่ดิ
ใครบอกว่านิวถูกหวย
ก็มีคนบอกมา
ไหน คุณถูกหวยเหรอ
ใช่ ฉันจะได้ซื้อบ้านสักที
แต่ นี่มันงวดที่แล้วนะ
ฮะ ไหน โอ้ my god งวดที่แล้ว โถ่ยทำไมเป็นแบบนี้วะ
นี่ มึงโกหกกูเหรอ
ก็แค่ไม่ได้บอกเอง
แล้วลูกในท้องมึงอะ ลูกใครก็ไม่รู้นะไม่ใช่ลูกกู
เอาไอ้นี่ ไหนมึงบอกว่าลูกมึงไง
มึงอย่ามายุ่งกับกูนะ
นามาเลี้ยงลูกด้วยกันนะ
เฮ้ยอย่าหยุดกูไปดีกว่า
ผัวจ๋า